ค่ะการเข้ารูปเล่มแบบสันกาวและใส่กาวนะคะรูปเล่มก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้ารูปเล่มอย่างนี้ได้นะคะหน้าปกและเนื้อในนะคะก็จะแยกออกจากกัน เราจะเข้าเล่มได้ต่อเมื่อ เราต้องใช้กาวเป็นตัวประสานตรงนี้นะคะเพื่อให้รูปเล่มกับหน้าปกติดกันอย่างนี้นะคะ ค่ะซึ่งกาวของเรานะคะก็มีสองชนิดดังนี้นะคะ ชนิดแรกนะคะจะเป็นกาวแผ่นค่ะ กาวแผ่นนะคะจะไว้ใช้กับเครื่องสันกาวนะคะ และก็ กาวแบบเม็ดอย่างนี้นะคะเราจะไว้ใช้กับเครื่องใส่กาวค่ะ ซึ่งกาวทั้งสองชนิดนี้นะคะ ทางบริษัทเฮเดอร์นะคะมีจัดจำหน่ายเรายินดีที่จะจัดจำหน่ายให้ท่านเป็นในราคาส่งนะคะ